จะย้ายฮะกำลังจะเดินออก
ครับ ครับ
แต่งชุดสนามเดินออกจากโรงเรียนในร้อยเนี่ยเดินผ่านถนนสายกลาง
ครับ
ออกถนนราชดำเนินแล้วก็ไปสวนสนามผ่านผู้จัดการทหารบก เพื่อจะไป ลาพระรูปทรงม้า ที่พระที่นั่งอนันต์เพื่อเตรียมตัวเดินทางเดินไปเขาชะโงกที่อำเภอ
ครับผม
นครนายกไอ้ที่จังหวัดนครนายก
ช่วงนั้นผบทบใครครับพี่
ช่วงนั้นผู้การทหารบก พลเอกอาทิตย์ พลเอกอาทิตย์ไปแล้วถูกปลดไปแล้วถูกป๋าเปรมเป็นคนป๋าป๋าเปรมพาป๋าเปรมหนีพวกยังเติร์กที่ตามฆ่า
ครับ ครับ
แต่ป๋าเปรมก็ปลดพลเอกอาทิตย์
<laughs> เอาภาพต่อไปฮะนี่ขบวน
<laughs> นี่คือ สวยงามมากนะครับ เป็นโรงเรียนในร้อยเก่านะครับ ที่ปกติเนี่ยโรงเรียนในร้อยทั่วไปเนี่ย ถ้าโรงเรียนร้อยเวสต์พอยต์เนี่ย เขาก็จะไม่ลื้อนะฮะ มีโรงเรียนเราโรงเรียนในร้อยไทยเนี่ย ลื้อ ลื้อตึกข้างๆนี่สวยมากตั้งแต่ต้นปาล์มเล็กๆจนกระทั่งต้นปาล์มเมื่อก่อนต้นปาล์มเล็กๆเรากราบกันรุ่นหลังๆมาก็ขึ้นไปปีนอยู่บนต้นปาล์มนั่นแหละไปอยู่คนละต้นคนละต้นไปกอดอยู่นั่นทั้งคืนใช่ไหม
ครับ ครับ <laughs> ทำไมฮะ
ข้างหลังนั่นคือพระรูปรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
หลังไปนั่นคือขอประชุมกิตติกจรเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและเครื่องหมายอาร์มเครื่องหมายแผ่นดิน ตราแผ่นดินที่ติดหน้าหมวกตำรวจเนี่ยกับเครื่องหมายตราแผ่นดินเนี่ย ข้างในเนี่ยจะเขียนบอกว่า ประเทศที่เคยขึ้นเป็นเมืองขึ้นเราคือจะมีช้าง คือประเทศลาวกริดประเทศมาเลเซียอย่างเงี้ย ประเทศอ่าแล้วก็ พม่าเออลาว
ครับ
อ่าเขมร
เขมร
มาเลเซียเนี่ยก็คือเป็นเครื่องหมายเมืองขึ้นเราแล้วก็จะมี
ครับ
เครื่องหมายไปดูตาแผ่นดินแล้วกันฮะก็จะมีบอกฮะ
ครับอาภาพต่อไปฮะ
สวย อันนี้ก็คือถนนเขาเรียกถนนสายกลางปกติเนี่ยรุ่นพี่เนี่ย รุ่นน้องเนี่ยเขาจะนี่แหละเขาจะซ่อมข้าม ถ้าเกิดทางซ้ายนะสุดๆนะชั้นหนึ่งอยู่ก็ตรงข้ามกับชั้นสาม
ครับ
พอเราลงมาตบเท้าหรือมาปวดท้องฉี่กลางคืนเราไม่ได้ไม่ได้ฉี่เลยมันทุเรียกไป <laughs> ตอนตีสองตีสามก็ได้กลับไปตีห้า
เขาเรียกอะไรถูกเรียกไปแดกนะฮะ
ถูกเรียกไปแดกนะฮะ แล้วก็พอเลยลงมาก็เป็นชั้นสอง อันนี้เราก็หมู่ของผมก็เดินเนี่ย แถวที่สองนะคนสุดท้ายเนี่ยมือ ทั้งทั้งทั้งปีกขวาเนี่ยนะฮะก็คือ หมู่เขาเรียกหมู่ใกล้ๆ กองบังคับการ
<laughs> ตอนที่ย้ายไปอยู่ปีไหนนะฮะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมเป็น พันตรีแล้วไง
อ๋อพูดถึงพูดถึงแต่ว่าพี่ต้องมาเดินด้วยว่างั้นเถอะ
อ่าผมผมถูกย้ายมาอยู่เรียนในร้อยไง
อ๋อครับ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 
จากฝสามกรมทหารม้าที่หนึ่ง
ช่วงย้ายพอดีใช่ไหมฮะ
ในทหารยุทธการและการฝึกกรมทหารม้าที่หนึ่งที่ ถูกย้ายเพราะว่าเขาจับอาวุธตอนปฏิวัติป่าไง
ครับครับเอาภาพต่อไปเลยฮะ
ก็เลย ครับ อันนี้ก็ออกประตูโรงเรียน ออกประตูโรงเรียนเข้าสู่ถนนราชดำเนิน
ครับ
ฮะตอนนั้นธงชัยเฉลิมพลนี่ฮะเครื่องสนามก็เดินไปที่พระรูปทรงม้า
พระลูกสมา
ฮะ ฮะต่อไปครับ
จำนวนนักเรียนช่วงนั้นเยอะไหมพี่
ชั้นประมาณสองร้อยอ่ะ
ชั้นละประมาณสองร้อย
ก็ตีไปพันเอาหมดละ
นะฮะ
ขอรูปไปนิดเดียว
ครับผม
อ๋อก็เขา
ในแต่ละช่วงนะฮะในแต่ละช่วง
เติร์ดเข้าไปนิดเดียวครับ
นะครับแล้วก็ ประสบการณ์การเป็นอาจารย์พี่แดงนะฮะอยู่ในโรงเรียนนายร้อยนะครับเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของสนามรบนะฮะสัปดาห์ต่อๆไปเราจะพูดถึงชีวิตของนักรบนะฮะชายชาติทหารกล้าที่อยู่กลางสนามรบนะฮะกลางดงกระสุนกลางดงระเบิดนะครับมีวีรกรรมอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือในช่วงของสัปดาห์ต่อๆไปนะครับวันนี้เรามาพูดคุยในส่วนของ การทำงานในส่วนของอยู่ในเมืองเป็นอาจารย์นะฮะ มีวิธีการสอนที่แตกต่างจากอาจารย์ทั่วๆไปอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมีคุยพูดคุยกันถึงเรื่องของการเมืองนะครับเรื่องของ สถานการณ์บ้านเมืองนะฮะบทวิเคราะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลาขี้ปลาอึอะไรต่างๆนะฮะที่บ้านท่านนายกซึ่งทุกวันนี้ก็รู้แล้วนะฮะว่ามีจับมือปลาได้แล้วนะฮะมาฟังบทวิเคราะห์เรื่องวิเคราะห์มันๆจากท่านพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะฮะว่าไปจับได้ยังไงอีท่าไหน
เอาปลา
นะครับแล้วก็เรื่องของท่อน้ำเลี้ยงนะฮะเรื่องท่อน้ำเลี้ยงที่กำลังเป็นข่าวก็หน้าหนึ่งอือทึกคึกโครมกันตอนนี้ว่าการส่งท่อน้ำเลี้ยงจากทางนู้นมาทางนี้เพื่อกลุ่มเสื้อแดงเพื่อจะก่อการร้ายต่างๆนะฮะหรือสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆโดยมีท่อน้ำเลี้ยงยังไงแบบไหนนะฮะในเบรกหน้าหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของสนุกสนุกคุยกันแบบพี่ๆน้องๆซึ่งทุกวันนี้ตอนนี้นะฮะมีการทำความความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเรื่องคุยกับ เรื่องของท่านจตุพรนะฮะก็พูดถึงอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของท่านดรปฏิภาณนะครับในช่วงของเบรกหน้านะครับท่านเสธแดงครับสถานการณ์การเมืองในเบรกหน้าที่เราจะพูดถึงเนี่ยผมว่ามีทั้งเรื่องสนุกก็สนุก นะเรื่องสนุกก็สนุกนะฮะเรื่องมันๆเรื่องขำๆก็ขำนะฮะอย่างเช่นกรณีเรื่องปลาอึอย่างเงี้ยท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็คงมีเวลาเหลือนิดหนึ่ง
ครับ
ไอ้เบรกนี้ก็คือปาขี้
ครับ
เสธแดงก็ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้อง
เอ้าเกี่ยวด้วยเหรอพี่
เพราะว่าทางเทพไทย
ครับ
ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไอ้พวกโฆษกมันมาโทษเรา
ครับ
พอโทษเราเสร็จหนังสือพิมพ์ก็มาหาเรา ก็บอกว่าบอกว่าเนี่ยเขาโทษเสธแดงปาขี้บอก
ครับ
โอ้ชีวิตกูตกต่ำขนาดนี้อะ ถ้าปลาระเบิดอะใช่ถ้าปลาขี้เนี่ยไม่ใช่กูแน่นอนใช่ไหมก็เลยว่านักข่าวไป
<laughs> เอา <laughs> ครับ
มือเหมือนกับที่ผมบอกกันว่ากรุงเทพเนี่ยไม่มีวางระเบิด
ครับ
เพราะว่าไอ้พวกวางระเบิดประทัดยักษ์เนี่ยมันตกชั้นไปแล้วเดี๋ยวนี้เขายิงกันด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้ว
ครับ
แล้วมีเราถูกคนเดียวคือตั้งปีใหม่สองปีเนี่ย
ครับ
ไม่มีเรื่องลูกระเบิดเลย
อืม
ไม่มีเรื่องลูกระเบิดเลยมีแต่เขาระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แต่โอ้ยนักวิเคราะห์นักอะไรเนี่ยต้องมีระเบิดกรุงเทพปีใหม่
ครับ คิดกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
โอ้ยคนตกตกใจหมด
ครับ
ประเทศชาติเป็นโรคเก๊กตื่นไฟแล้วก็เป็นแบบว่าสร้างสถานการณ์และไอ้ตัวที่ทำขวัญเสียเองก็คือไอ้พวก สื่อสื่อสื่อของรัฐบาลนั่นเอง
ครับ
คือสร้างสถานการณ์เพื่อจะไปใส่ร้ายไอ้พวกพรรคฝ่ายค้านเขาหรือใส่ร้ายสายม็อบแดงเขาเนี่ยเพื่อตัวเองเนี่ยจะได้ดี
อีกฝั่งครับ ครับ ครับ
ชั่วเอาดีใส่ตัวชั่วคนอื่นเนี้ยใช่ไหม
ครับ
ในนองเดียวกัน ปาขี้ ปาขี้เนี่ยเราเราไล่ไปไปไปมึงจะมามาสัมภาษณ์กูเขาปาระเบิดอะเออกูยังพอมีเขาบ้าง
ครับ
ไอ้อาปาขี้คนก็ไปถึงจนไหนถึงไหนแล้ว
ครับ
ไอ้แล้วมันทุเรศอะเราบอกเราไม่ให้สัมภาษณ์เลยเรื่องปาขี้ก็บอกโทษเสแดงปาขี้เพราะเป็นคนของเสแดงปา
อืม
โอ้ยชีวิตกูตกต่ำขนาดนี้กับปาขี้ ใช่ไหม
<laughs>
จนกระทั่งการเวลาผ่านไปเนี่ย
ครับจับได้
เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
เรื่องใหญ่โตหมดแล้วไอ้เอาไอ้อัศวินขวัญเมือง
ครับ
ซึ่งมันถือว่าเป็นตำรวจเก่งที่สุดในยุคนี้
ครับ
วิชัยสังกภัยไอ้อัศวินขวัญเมืองนี่ถือว่าเป็นตำรวจเด่นเก่ง
ครับ ครับ
ทวีสอดส่องอะไรอย่างเงี้ยผบดีเอสไอดีไม่โดนไปด้วยจะมาก็เก่งๆนั้น
ครับ ครับ
เอาอัศวินขวัญเมือง มือระดับผู้การภูธรภาคสอง มือระดับอดีตผู้การภูธรภาคเอ่อผบปชนหนึ่ง
มา ครับ
ไล่จับมือปาขี้
<laughs>
โอ้แล้วมันไม่อายทั่วโลกเหรอเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่า
ครับ
เปิดฉากถีบกันในสภาก่อน
ครับ
นะสสการุณถีบซะเลยพูดมากไอ้ถีบอะไรสมเกียรติหรืออะไรเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ฮะ
พอเสร็จแล้วก็ไอ้ เทพไทยซึ่งเป็นโฆษกของรัฐบาล
ครับ
เกิดมามันไม่มีความรู้สึกว่าจะอายชาวต่างชาติเลย มันเอาขนเพชรขนของคนเนี่ย
เออ ครับ
เขาเรียกขโมยเนี่ยใส่ถุงพลาสติกแล้วมาโชว์ ไอ้มึงไม่มีความรู้สึกเลย วุฒิภาวะต่ำมันต่ำมาก
คือเป็น เกมอะนะ ครับ
เอาขนเนี่ยใส่ถุงแล้วมาโชว์บอกว่ามีคนส่งขนมาให้ดูนะดูประเทศไทยเนี่ย
ครับ
สาม งัดไอ้จูที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยงัดมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
โชว์ครับ
ครับ
สี่ปาขี้
ครับ
เอาขี้มาใส่หัวเนี่ย อะไรวะ
สำคัญที่สุดก็คือให้มือปราบฉมังฉมังซึ่งมีชื่อเสียงเนี่ยเป็นคนตามคดี
ปาขี้นี่คือขี้ที่พระลูกก่อนนะ
ครับ
ก่อนจะไปถึงปาขี้บ้านนายกนะ
อ๋อครับ
มันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าเลยออกมาเนี่ยปัญญาอ่อน
ครับ ครับ
ไล่มาเรื่อยจนกระทั่ง มาถึง ปัจจุบันเนี่ย คนปาขี้บ้านนายกก็โยนใส่พรรคฝ่ายค้าน
ครับ
ว่าฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็มือที่ทหารเอกกวนอูเตียวหุยจูล่ง
ครับ
ลิโป้
ครับ
กลายเป็นเสแดง
ครับ
โอ้ถนนทุกสายวิ่งมาสัมภาษณ์เรา ว่าพี่แดงไปปาขี้บ้านนายกเปล่าโอ้ยมึงพูด
รู้รู้รู้จะรู้แต่ว่าท่านเสแดงรู้แต่ว่าพี่แดงไล่นักข่าวกับเจิงเลยเหมือนกันถ้าเรื่องสัมภาษณ์เรื่องนี้
โอ้ มึงบ้าป่ะมึงมึงอย่ามาคุยกูเรื่องนี้ไอ้เหี้ยไอ้มึงไอ้เหี้ยมันทุเรศเลยมึงไม่อายต่างชาติก็
<laughs> ครับ ครับ
อายต่างชาติก็บ้าง
ครับ
ไอ้เหี้ยเฉพาะไอ้เทพไทยเอาขนเพชรใส่ถุงโชว์
ครับ
นักข่าวแล้วดังไปทั่วโลก
ครับ
แล้วไม่มีความรู้สึกอะนะอยู่ลอยหน้าลอยตานี่โฆษกกระทรวงเรา
ครับ ครับ
ไอ้โฆษก รัฐบาล
ครับ
เหมือนไอ้ ไอ้ดรปฏิภาณเฟื่อฟ้าเนี่ย
ครับ
นะเด็กเบตงเสียชื่อคนเบตงหมด
ครับ
เลอะเทอะใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่ก็ท่อน้ำเลี้ยงอะไรเลอะเทอะ
ครับ
ก็เลยวันนี้จับได้แล้ว
ครับ
จับได้แล้ว ปรากฏว่าเป็นคนบ้า ก็คือว่า
<laughs>
มันเนี่ย ไม่ใช่ตำรวจจับได้นะ
ครับมอบตัว
มันจับตัวมันเอง
ครับ
มันจับตัวมันเอง บ้านมันเนี่ยอยู่ติดกับคนข้างๆบ้าน แล้วข้างๆบ้านเนี่ยชอบดูดบุหรี่
ครับ
ควันบุหรี่ก็มาโดนลูกมัน
ครับ
ทิ้งลูกมันเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ มันโมโหมันก็ไปแจ้งกับเขา
ครับ
ว่าไอ้เนี่ยพยายามฆ่าตำรวจก็ไม่รับแจ้งเพราะว่า
อืม ฆ่าโดยบุหรี่ว่างั้นเถอะในความหมาย
แค่ดูดบุหรี่พยายามฆ่าบอกเอ๊ะฆ่าผ่อนส่ง
เออ
ลูกมันเนี่ยต้องตายแน่นอนเพราะว่ามึงมาดูดบุหรี่แบบเนี้ย
เออ ครับ
เหมือนพวกคนดูดบุหรี่อ่ะ
ครับ
คนที่ไม่ดูดเขาจะเหม็นมามาไปดูดไกลๆไป
ครับครับครับ
พูดก็เหม็นอะไรก็เหม็น
ครับ
จะมาเราก็รำคาญขึ้นรถยังเหม็นเลยแต่พวกมันไม่รู้ตัวเนี่ยเพราะว่าตัวมันเป็นพวกยาเองหายใจมันยังเหม็นเลย
ครับ
ปอดมันเหนียวอะ
ครับ
ออกมาพวกขี้ยาเข้าใจไหม
ครับ
ทีนี้ก็ ไอ้เนี่ยมันแจ้งพยายามฆ่า มันก็ ไม่ไม่ไม่ ไม่รับแจ้งมันก็ไป
ครับ
ฟ้องตำรวจอีกใช่ไหมมันบอกว่าถ้าพวกมึงเนี่ยยังไม่ทำคดีกูเนี่ย มันจะเอาขี้ไปปาบ้านนายก
<laughs> ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย
แล้วคนที่สุด
มันทำจริงๆ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า มันเก่งจริง
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
มันกล้า เดี๋ยวมาต่อ
สำหรับเบรกนี้นะฮะเดี๋ยวก็ต่อในเบรกหน้านะครับช่วงนี้นะครับโฆษณาสักครู่ครับ
ไอ้พวกขี้ยาเดือดร้อนมาก
ซื่อสัตย์ขยัน อดทน เป็นคนดี ย่อมสมหวังและประสบความสำเร็จในชีวิต ชายซิงเอี้ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภเทวประวัติตำนานอภินิหารของเทพแห่งโชคลาภผู้ดลบันดาลให้มนุษย์ประสบความสุขและมั่งมี ชายซิงเอี้ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภหาซื้อได้ในรูปแบบ วี ซี ดี วันนี้ทั่วประเทศ โดย Movie Home Video สอบถามรายละเอียดที่
ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ถึง สอง คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้บ้างไหม อยากดูภาพยนตร์ชุดแต่ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน แผ่นซีดีเยอะมากมายหาหนังที่จะดูไม่เจอสักที แผ่นสะดุดดูไม่รู้เรื่องปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงคุณเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มูฟวี่โฮม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เรารวบรวมภาพยนตร์ชุดมาให้ชมกันแล้ว วันนี้เพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ถึง สอง ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ ถึง หก ห้า ศูนย์ สอง สาม หก สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ถึง หนึ่ง สอง สร้างสรรค์โดย Movie Home Video สะเทือนเลื่อนลั่นจากสวงสวรรค์ถึงโลกมนุษย์ เมื่อเทพดาวฮกลกซิ่วลงมาจุติ สู้กับเทพดาวโจรปีศาจแมงมุมมหันตภัยมหึมาฮกลกซิ่วเทพแห่งโชคลาภอำนาจวาสนา อยากร่ำรวยต้องขยันมุ่งมั่นศรัทธาอยากสนุกเฮฮาต้องดูฮกลกซิ่ว มีจำหน่ายแล้วในรูปแบบ ดี วี ดี สนใจติดต่อบริษัทมูวี่โฮมวิดีโอจำกัดโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ถึง สอง ฮกลกซิ่วเทพแห่งโชคลาภอำนาจวาสนา
บัตรไอศครีมเหรอคะ ลูกปัดทานมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ รสชาติเหรอคะ เข้มข้นอร่อยมากๆค่ะ วันเกิดก็มาทานค่ะ ไอศครีมเค้กที่นี่อร่อยค่ะ ชอบซันเดย์ค่ะ เพราะมีให้ทานมากมายเลยค่ะ บัตรไอศครีมระดับซูเปอร์พรีเมียม รสชาติต้นตำรับซานฟรานซิสโก มีจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป และร้านบัตรไอศครีมทุกสาขา ทานด้วยกันไหมคะ
สาระความรู้ที่มาคู่กับความงาม ร่วมพูดคุยสารพันความงาม ตามติดชีวิตไฮโซ ในรายการไฮโซเพอร์เฟกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาพูดคุยกันแบบสบายๆ แนะนำเคล็ดลับการดูแลรักษาสุขภาพ โดยดาราพิธีกรมากความสามารถ ในรายการพูดจาภาษาสิริพร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่รักสุขภาพ ต้องไม่พลาดกับรายการมหัศจรรย์สมุนไพร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
ซื่อสัตย์ขยัน อดทน เป็นคนดี ย่อมสมหวังและประสบความสำเร็จในชีวิต ชายซิงเอียเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทวประวัติตำนานอภินิหารของเทพแห่งโชคลาภผู้ดลบันดาลให้มนุษย์ประสบความสุขและมั่งมี ชายซิงเอียเทพเจ้าแห่งโชคลาภหาซื้อได้ในรูปแบบ วี ซี ดี วันนี้ทั่วประเทศโดย Movie Home Video สอบถามรายละเอียดที่
ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ถึง สอง